แม่ศรีนวล Channel สวัสดีค่ะ ทุกคนอันนี้เป็นคลิปรัฐบาลไทยเด้อแอดมินก็จะมานำเสนอเอาแบบพอหอมปากหอมคอพอดีพองามเนาะไม่ได้เอามาแบบเกลือนเยอะดูจนตาลายนะคะ ทุกคนเนาะก็เอาแบบพอดีพองามหรือว่าเป็น แนวทางที่เพื่อนๆสมาชิกให้ตามหานะคะ ทุกคนแล้วก็ต้องกราบขอบพระคุณหลายๆคนเนาะที่แอดมินเห็นหลายคลิปแล้วแหละคอมเมนต์บอกว่าแอดมินเสียงไพเราะน่าฟังฟังเพลินหูอะไรอย่างนี้นะคะ ทุกคนแอดมินก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ แต่ว่าแอดมินเปิดฟังเสียงตัวเองนะก็เคยนอนหลับเหมือนกันก็มีนะ แต่ว่าแอดว่าเสียงแอดมินมันแหบนะคะ ทุกคนเนาะแล้วก็ต้องขอบคุณอีกหลายๆกำลังใจเลยนะคะ ลงคลิปรัฐบาลไทยไปตอนตีหนึ่งสี่นาทีมีคนมาคอมเมนต์เยอะเลย ไม่คิดว่าจะมีคนฟังประโยคสุดท้ายพูดแค่ประมาณหนึ่งนาทีเองทุกคน พูดแล้วก็จะร้องไห้เนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยเนาะที่เซียนลุนนะแม่ อันนี้เป็นผลงานเก่าหนูเอามาให้ดูงวดเดียวเด้อ อันนี้ตำไทยนะแม่นะหนึ่งสิงหาคมเนาะ ก็ให้ชุดล่างมาคือ สี่หนึ่งเนาะแม่ อ๋อเป็นชุดบนล่าง สี่หนึ่งนะคะเนาะ ผลออก ศูนย์สี่หนึ่งสี่หกนะคะ เซียนลุนก็สอบผ่านนะคะแม่ๆเนาะ ก็ถือว่าทำดีทำถึงอยู่เนาะ สูตรเดินดีไหลดีแล้วก็น่าติดตามน่านำมาพิจารณานะคะ ส่วนหลักร้อยของเซียนลุนเนาะที่แอดมินวงกลมสีแดงคือหนึ่งศูนย์สี่แม่ ถ้าสมมตินะ สมมติไปซื้อโต๊ด ได้เลยนะคะแม่เนาะ ถือว่าได้นะ ถือว่าโอเคอยู่นะเนาะ เลขออกศูนย์สี่หนึ่งอ่ะดูเดี๋ยวเรามาดูผลงาน สิบหก สิงหาคมนี้กันเลยนะคะ เป็นชุดเต็มเนาะแม่มีสามใบ เดี๋ยวแอดมินซูมรูปให้นะคะ ภาพไฟล์มันใหญ่เราดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะแม่
เดี๋ยวเรา
ใบแรกเนาะเป็นล่างเลขเด่น ห้า และ หนึ่ง ห้าหนึ่ง ห้าสาม เก้าหนึ่ง ห้าหก เก้าห้า หนึ่งสี่ นะคะแม่ ตัวฟันล่างเลขห้านี่ฟันเหมือนแม่น้ำหนึ่งเลย แล้วก็ห้าสามก็เป็นเลขชุดเดียวกันกับแม่น้ำหนึ่งเลยนะคะ ทุกคนใครยังไม่เห็นแม่น้ำหนึ่งชุดเต็มเห็นหรือยังเอ่ย ถ้าไม่เห็นไปดูหน้า YouTube แม่เด้อ แม่ลงให้แล้วนะ แล้วก็หลักร้อยนะคะ ทุกคนเนาะ หลักร้อย หลักร้อยของเซียนลุนหนึ่งสองหกนะคะ ชุดสามตัวมี หนึ่งสี่แปด หนึ่งสี่เก้า หนึ่งห้าแปด หนึ่งห้าเก้า สองสี่แปด สองสี่เก้า สองห้าแปด สองห้าเก้า หกสี่แปด หกสี่เก้า หกห้าแปด และหกห้าเก้านะคะ แม่ๆเนาะ เขียวเขียวมาร์คสีเขียวคือตัวเน้นเด้อแม่ หนึ่งสี่แปด หนึ่งสี่เก้า หนึ่งห้าเก้า สองสี่แปด สองห้าแปด หกสี่เก้า หกห้าแปด หกห้าเก้า นะคะ ถ้าแอดมินพูดเร็วแม่แคปหน้าจอไว้เด้อ แอดมินจะไปเร็วๆ แล้วก็ใบขวามือนะคะ แม่ใบที่สาม เป็นสองตัวบนนะคะ เลขเด่นของเซียนก็คือ แปด และ เก้า นะคะ แม่สองตัวเจาะ สี่แปด สี่เก้า ห้าแปด ห้าเก้า นะคะ เป็นตัวเน้นเลยเนาะ สี่แปด สี่เก้า ห้าแปด ห้าเก้า นะคะ ทุกคน แอดมินซื้อไว้แล้วนะ สลาก สลากกินแบ่งรัฐบาลไทย ห้าเก้าเก้าห้า ไปจิ้มเมื่อวานกลัวไม่ทันนะคะ ทุกคนเนาะ จะไปสนามบินน้ำให้ได้เลยเด้อแม่ๆ ไปพร้อมแม่ศรีนวลเด้อ ตัวรองเด้อแม่ เก้าหกศูนย์ห้าหกศูนย์ เก้าแปดห้าสี่ นะคะ ศูนย์ห้า ออกตำลาวเมื่อวานใครได้บ้างตำลาว ทะเบียนรถอีกละ ใครติดตามแอดมินนะคะเนาะใครที่กินตำลาวอยู่ก็พอจะพอทราบเนาะว่าแอดมินหมายถึงอะไรนะคะศูนย์ห้ามาทั้งสามศุกร์เลยเนาะ สามศุกร์เรียงกันเลยศูนย์ห้าห้าศูนย์ ศูนย์ห้าเดี๋ยวมาดูศุกร์หน้ามันจะออกอะไรอันนี้พูดถึงตำลาวเด้อแม่เด้อขอนอกเรื่องหน่อยนะคะ <laughs> เลขก็จะวนออกแต่ตัวเดิมๆอยู่ได้เนาะป้ายทะเบียนอันนั้นน่ะอ่ะแม่ชอบตัวไหนของเซียนลุน มีสามใบเด้อแม่มีล่างมีหลักร้อยแล้วก็มีสองตัวบนเด้อแม่แคปเด้อเซียนลุนนะคะอันนี้ของแท้นะแม่ของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เด้อ ต่อกันเลยนะคะแม่แม่ลาภผลพูนทวีเนาะอันนี้เป็นศิษย์หลวงพ่อเนื่องนะคะใบซ้ายมือเป็นผลงานเก่าเด้อแม่ให้เลขวิ่งมาสี่เจ็ดแปดนะคะแล้วก็สี่หกล่างเต็มๆเลยอันนี้ใครตามใบนี้บ้างคะทุกคนได้ไหมได้กับเขาไหม แอดมินเอาผลงานเก่ามาให้ดูแค่งวดสองงวดเด้อแม่เด้อไม่ได้เอามาให้ดูเยอะนะเพราะว่าดูเยอะแล้วโอ๊ยตาลายนะแม่แม่เนาะตาลายเหมือนแอดมินไหมเมาเลขนะคะแม่แล้วก็สิบหกสิงหาคมนี้เด้อแม่เด้อก็เลขวิ่งคือศูนย์สามหกนะคะชุดสองตัวเจาะศูนย์หนึ่ง ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด สามหนึ่ง สามห้า สามเจ็ด หกหนึ่ง หกห้า หกเจ็ดนะคะแม่แม่ชอบเลขไหนแอดมินบอกเลยแล้วกันเนาะแม่แม่ชอบเลขไหนแม่คอมเมนต์เลยหนูอ่านทุกคอมเมนต์แหละหนูตอบกลับทุกคอมเมนต์เลยด้วยซ้ำ หนูซื้อลอตเตอรี่ไว้หกห้าห้าหกนะแม่หกห้าห้าหก ห้าเก้า เก้าห้าแต่ยังไม่ได้ไปจัดศูนย์ห้านะเพราะว่าศูนย์ห้าห้าศูนย์มันชอบมาตำลาว เอาแม่แคปหน้าจอไว้เด้อพูดแค่นี้แหละลาภผลพูนทวีเด้อแม่เด้อเอามานำเสนอให้แล้วนะคะหลากหลายท่านที่ถามหานะ มาต่อกันที่นะคะผลงานของอาจารย์สอนคนถามหาเยอะจังเช้าวันนี้ตั้ง สี่ห้า คนนะคะทุกคนเนาะผลงานเก่าให้เด่นศูนย์รองหนึ่งเนาะแม่เนาะศูนย์มาหลักร้อยหนึ่งมาหลักหน่วยบนนะคะแม่ แล้วก็ผลงานนี้งวดวันที่สิบหกสิงหาคมเนาะหัวหน้าห้าผู้ช่วยหกเพิ่นว่าหัวหน้าห้าผู้ช่วยหกนะคะแม่งั้นก็แสดงว่าเด่นห้ารองหกนะคะแม่ มาหนึ่งคนก็มาหนึ่งตัวแหละเนาะแม่เนาะอันนี้เป็นอาจารย์สอนห้าอะไรดีแม่ห้าอะไรดีแม่น้ำหนึ่งก็ฟันห้านะ แม่น้ำหนึ่งฟันห้าแอดมินว่างวดนี้ห้าหกหกห้าห้าเก้าเก้าห้านี้ ปิดรับชัวร์แม่หาซื้อลอตเตอรี่ไว้เด้อแอดมินซื้อไว้แล้วนะเนี่ยตรงกันกับเลขอาจารย์สอนเลยห้าหกหกห้าแม่อะไรมันจะเป๊ะปังขนาดนั้นเอ๊ะหรือว่างวดนี้แอดมินจะถูกรางวัลที่หนึ่งทุกคน <laughs> อ่ะแม่แคปหน้าจอไว้นะคะ ต่อกันที่มือทองนะคะทุกคนอันนี้เพื่อนสมาชิกก็ให้ตามให้เด้ออ่ะแม่แคปนะของงวดสิบหกกรกฎาคมเนาะก็เข้าเนาะแม่เนาะเลขออกบนสามหกตัวกลับหกสามเลขวิ่งก็เข้านะคะทุกคนแล้วก็หนึ่งสิงหาคมที่ผ่านมาเลขออกศูนย์สี่หนึ่งสี่หกเนาะแม่หลุดเด้อแม่เด้อ หลุดนะคะ แต่ว่าไม่เป็นไรเนาะ เราก็มาตาม สิบหก สิงหาคมนี้กันเลย เลขเด่นหนึ่งสวยสุดมือทองเขาว่าแบบนั้นเนาะแม่เนาะ ชุดสองตัวเจาะ หนึ่งศูนย์ หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้า นะแม่ หนึ่งศูนย์ หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้า อ่ะแม่ชอบไหม เดี๋ยวแอดมินจะซูมภาพใหญ่ให้เนาะ จะได้ดูแบบชัดๆกันไปเลยนะคะ อ่ะแม่ชอบแม่แคปเด้อ เดี๋ยวหนูจะไปแนวทางถัดไปนะคะ ต่อไปใบนี้นะคะ แม่มีคนถามหาอาจารย์สมานเนาะ ผลงานเก่าแอดมินเอามาให้ดู สามสี่ งวดเลย แอดมินขอพูดงวดเดียวเด้อแม่คือหนึ่งสิงหาคมเนาะ สี่หนึ่งสี่หก โอ้โห ปังปุริเย่เกินไปหรือเปล่าเนี่ยทุกคนบนล่างเลยเนาะ สิบหก สิงหาคมนี้นะคะ อาจารย์สมานให้ชุดสองตัวเจาะมี ห้าหนึ่งห้าสี่ ห้าเจ็ด สองหนึ่ง สองสี่ สองเจ็ด แปดหนึ่ง แปดสี่ แปดเจ็ด สามหนึ่ง สามสี่ และ สามเจ็ด นะคะ แม่ๆ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่ามันจะเป็นยังไงว่าแนวทางจะไหลดีเดินดีไหมนะคะทุกคน ถ้าแอดมินตามมันจะหลุดไหมเนี่ย <laughs> พอดีว่าเหมือนมีเพื่อนๆสมาชิกชอบมาคอมเมนต์เนาะ สูตรนี้เข้าดีใช่ไหม เดี๋ยวถ้าฉันตามสูตรนี้จะหลุดอะไรประมาณนี้นะคะ ทุกคนเห็นหลายคอมเมนต์เลยเนาะ แอดมินก็อดขำไม่ได้นะคะทุกคน <laughs> เอาแม่แคปไว้เป็นแนวทางนะคะ อ่า แนะนำสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเนาะ เป๋าตังเพิ่งเปิดเมื่อวาน แอดมินไปจิ้มมาแล้วสี่ใบนะคะ แม่ๆถูกกฎหมายเด้อ ต่อกันเลยที่อาจารย์ปรีชานะคะ ทุกคน แอดมินว่าน่าจะเห็นแนวทางของอาจารย์หลายท่านแล้วแหละ แอดมินก็ลืมเอามานำเสนอนะคะ ทุกคนเนาะ ก็เลยมาใส่ในคลิปนี้ให้เลยเนาะ ผลงานเก่าเนาะแม่เลขออก ศูนย์สี่หนึ่งสี่หก นะคะ ทุกคนอาจารย์ปรีชาสอบผ่านเนาะ สี่หนึ่ง ตรงๆเลย โอ้โห เก่งมากเลยค่ะอาจารย์ เอา เอามงไปครองเลยนะคะ สิบหก สิงหาคมนี้เนาะ อาจารย์ก็ให้วิ่งรูดเก้านะคะ แม่เนาะ วิ่งรูดเก้า อุ้ย เจอเลขในใจแอดอีกละทุกคน ทายซิเลขไหน ไม่ต้องทายหรอกเดี๋ยวแอดบอกเลย เก้าห้าศูนย์ <laughs> ใครติดตามแอดมินเนาะ ทราบอยู่ดีนะทุกคนเนาะ อ่า สามตัวเจาะ เก้าห้าศูนย์ สามหกเก้า แปดห้าสาม แปดห้าหนึ่ง เก้าแปดหนึ่ง เจ็ดเก้าแปด สองตัวเจาะ เก้าห้าเก้าศูนย์ ห้าศูนย์ แปดห้า ห้าสาม แปดสาม แปดหนึ่ง เก้าสาม แล้วก็เก้าแปดนะคะ แม่แม่ สองตัวเจาะสาม อ่า แถวแรกนะคะ สามตัวแถวแรกเนาะ เลขในใจแอดมินนะคะ ทุกคนไม่ต้องตามเด้อ อย่าแซวนะ จะ เดี๋ยว เดี๋ยวมีคนแซวใต้คอมเมนต์คอยดูอะทุกคน อ่ะ อาจารย์ปรีชาแม่แคปหน้าจอยนะคะ เอาไว้พิจารณาเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภเด้อ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่างวด สิบหก สิงหาคมนี้อาจารย์จะสอบผ่านไหม ต่อไปรัฐบาลไทยของน้าอ้วนเนาะแม่ผลงาน หนึ่ง สิงหาคมก็ สี่หนึ่ง บนเต็มเต็มเลยนะคะทุกคนเนาะ เดี๋ยวเรามาดูงวด สิบหก สิงหาคมนี้กัน มันมี สาม ใบเด้อ แอดมินจะขึ้นพร้อมกัน สาม ใบเลยนะคะ ไฟล์ภาพมันใหญ่ อ่ะแม่แคปไว้เด้อแล้วก็ดูไปพร้อมกันกับหนูเลย สิบหก สิงหาคมเด้อแม่ ใบแรกคู่โต๊ดบนของน้าอ้วนให้ เก้าสามศูนย์เนาะแม่เนาะ ผลงาน หนึ่ง สิงหาคมมา หนึ่ง สิงหาคมให้ สี่สองห้า นะคะ สี่ก็มาให้เห็นเนาะแม่เนาะ ศูนย์ สี่ หนึ่ง ก็สอบผ่านนะคะ สิบหก สิงหาให้ เก้าสามศูนย์เด้อแม่เด้อ แล้วก็ใบกลางนะคะ เป็นรัฐบาลไทยชุดเต็ม ก็คือ เก้าสอง เก้าหนึ่ง เก้าศูนย์ เก้าเก้า ศูนย์สาม ศูนย์สอง ศูนย์หนึ่ง และ ศูนย์ศูนย์ ชุด สาม ตัวคือ ศูนย์เก้าสอง ศูนย์เก้าหนึ่ง แล้วก็ เก้าศูนย์สาม นะคะแม่ เขาน้าอ้วนเขาก็ตัดมาจากชุดคู่โต๊ดบนเขานั่นแหละทุกคน แล้วก็ขวามือเป็นชุดเน้นของน้าอ้วนเนาะ สาม ตัว ศูนย์เก้าสอง เก้าศูนย์สาม ชุด สอง ตัวเจาะเน้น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 ของน้าอ้วนคือ เก้าสอง ศูนย์สาม สองเก้า และ สามศูนย์ นะคะแม่ อ่ะแม่ถ้าชื่นชอบแนวทางของน้าอ้วนแม่แคปหน้าจอไว้ดูเด้อ ไฟล์ภาพมันใหญ่แอดมินบีบภาพให้มันน้อยลง ถ้าแม่ดูไม่ชัดแม่เอียงแนวนอนดูก็ได้นะคะ คลิปนี้ประมาณ สิบ นาทีแล้วนะคะ ทุกคนก็พอก่อนเนาะ เดี๋ยวไปคลิปหน้าละกันนะคะ ทุกคนอ่ะสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยที่ถูกกฎหมายเด้อแม่ ในแอปเป่าตังใบละ แปดสิบ บาทนะคะ ทุกคนแอดมินไม่ได้เป็นพรีเซนเตอร์ให้เขานะ ไม่ได้รับค่าอะไรจากเขาหรอก ชอบซื้อในแอปเป่าตังนะคะ ทุกคนมันใบละ แปดสิบ บาทมันถูกดีนะคะ ทุกคนอ่ะแม่ศรีนวล Channel สวัสดีจ้า บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกัน อี พี หน้าเด้อแม่เด้อ